สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพาทำขาเห็ดหอมทรงเครื่องกันนะครับ วันนี้ผมจะทำสองสูตรก็คือสูตรพริกไทยดำกับสูตรสมุนไพรนี่นะครับ เสร็จออกมาก็จะรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ เริ่มต้นก็คือผมสั่งเห็ดหอมขาเห็ดหอมแห้งนะครับ เข้ามา 1 กิโลก็คือแยกเป็น 2 ถุงถุงละครึ่งกิโลนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำมาล้างนะครับ ล้างให้สะอาดสัก 3-4 น้ำ แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้สัก 2 ชั่วโมงครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาบีบน้ำออกให้หมดนะครับ แล้วก็ตั้งน้ำต้มอีกสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ โดยใส่ขาวๆนั่นจะเป็นสับปะรดเพื่อจะให้ช่วยให้เขานิ่มนะครับ ก็ต้มทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่ง เขาก็จะนิ่มอ่อนตัว หลังจากนั้นเราบีบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทุบให้เป็นแผ่นนะครับ โดยใช้ผมก็จะใช้ค้อนที่ทุบเนื้อเนี่ยครับ กับสาก <laughs> ก็ทุบๆมันก็จะเป็นแผ่นคล้ายๆเนื้อนะครับ จากนั้นเนี่ยจะเป็นแผ่นนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะต้องมาหมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง โดยใช้ซีอิ๊วขาวกับพริกไทยนะครับ หรือใส่ใครอยากใส่เผ็ดเผ็ดหน่อยก็ใส่พริกไปนิดนึง แล้วก็หมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง คราวนี้เรามาเตรียม เครื่องปรุงกัน สูตรพริกไทยดำก็เป็น3เกลอนะครับ กระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยดำตำรวมกัน ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ ใครเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยหน่อย แล้วจากนั้นก็นำสามเกลอเนี่ยไปผัดนะครับ ผัดเสร็จพอเขาหอมก็เอาเห็ดลงไปคลุก แล้วก็เสร็จเรียบร้อยสูตรแรกนะครับ คือสูตรพริกไทยดำเห็ดที่เราผักหมักเมื่อสักครู่นะครับ ก็เราไปผัดก็เสร็จแล้วนะครับ นี่คือสูตรแรก สูตรที่ 2 คือสูตรสมุนไพรแล้วก็มีตะไคร้ครับ ซอยตะไคร้ไว้นะครับ แล้วก็จะมีพริกนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็หั่นใบมะกรูด แล้วก็ซอยพริกกับซอยตะไคร้เอาไว้ จากนั้นเนี่ยเราก็นำอีกครึ่งหนึ่งที่เราหมักเอาไว้ ลงไปผัดกับใบมะกรูดกับตะไคร้ก่อนนะครับ แล้วก็พอเขาได้ที่หอมขึ้นมาแล้วค่อยใส่พริกลงไปผัดเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็จบสิ้นนะครับ ได้มา 2 สูตรนะครับ 2 ถาดพอดี งดงามแล้วก็อร่อย เป็นสูตรแรกอาจจะไม่เจนะครับ เป็นมังเนาะ สูตรที่ 2 เป็นเจนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย ให้เพื่อนลองไปทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ